สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มีการแถลงผลงาน ย้ำชัดนะคะว่าเกษตร 99 ก็คือ 99 วันทำได้จริง กยทร่วมขับเคลื่อนนโยบายต่อเนื่อง มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตชาวสวนยางค่ะ ที่ห้องประชุมธราทิพย์อาคาร 99 ปีนะคะ ซึ่งก็มีร้อยเอกธรรมนัส รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการแถลงการดำเนินงานเกษตร 99 วันทำได้จริง ด้านการยางแห่งประเทศไทยนำโดยนายณกรผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยค่ะ และก็รองผู้ว่าการด้านปฏิบัติการ รองผู้ว่าการด้านธุรกิจเข้าร่วมในงานนี้ด้วยนะคะ พร้อมกับเผยการขับเคลื่อนนะคะ การดำเนินงานของกยทตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างต่อเนื่อง มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรชาวสวนยางให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งนายณกรนะคะก็ได้เผยถึงการดำเนินงานของกยทที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระยะสั้น 99 วันนะคะว่านโยบายการปราบปรามสินค้าเกษตรนำเข้าผิดกฎหมาย ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรให้ความสำคัญนั้นกยทนะคะได้ร่วมกันสนับสนุนและให้ความร่วมมือในการทำภารกิจของทีมเฉพาะกิจพญานคราช เพื่อปราบปรามผู้ที่กระทำความผิดหรือว่าทำผิดกฎหมาย พร้อมจัดตั้งทีมสายลับยาง จากเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ร่วมกันเฝ้าระวังและสอดคล้องการลักลอบนำยางนะคะเข้ามาก็คือยางผิดกฎหมายนั่นเอง พร้อมแจ้งเบาะแสแก่หน่วยงานที่มีอำนาจเข้าจับกุมให้มีราคายางนะคะ มีแนวโน้มสูงขึ้นนั่นเอง สร้างความมั่นใจและก็สร้างเสถียรภาพให้กับชาวสวนยาง ซึ่งนอกจากนี้กยทยังดำเนินการตามนโยบายการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับชาวสวนยางด้วย การจัดสรรสวัสดิการแก่เกษตรกรชาวสวนยาง โดยล่าสุดได้ปรับเกณฑ์การจ่ายเงินให้แก่ทายาทกรณีเกษตรกรชาวสวนยางนั้นเสียชีวิตลงที่ขึ้นทะเบียนกับกยทถ้าเกิดว่าเสียชีวิตนะคะทุกกรณีจะจ่ายให้รายละ 30,000 บาท รวมวงเงินประมาณ 380 ล้านบาทนั่นเองค่ะ